สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรงวดต่องวดเลขเด็ดมาเลสูตรคำนวณชัวร์ๆค่ะ สูตรจะเป็น 4 สูตร สูตรแรกจะเป็นหลักหน่วยรองที่ 3 บวกหลักหน่วยรองที่ 1 หลักร้อยรองที่ 2 บวกหลักหน่วยรองที่ 2 หลัก 10 รองที่ 2 บวกหลัก 10 รางวัลที่ 1 และหลักพันรางวัลที่ 1 บวกหลักร้อยรางวัลที่ 1 ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย เอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 38คูณ87 เท่ากับ 3306 ค่ะ 94คูณ10 เท่ากับ 940 หลักพันไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะ 57คูณ85 เท่ากับ 4845 เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น 9 4 3 6 0 5 และ 8 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรจะได้เป็น5บวก6เท่ากับ 11 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข1ค่ะ9บวก0เท่ากับ9 4บวก0เท่ากับ4และ0บวก3เท่ากับ3ค่ะ ตัวอย่างเลขเด็ดที่ได้นะคะก็จะได้เป็น 3306 0940 4845 1943 4834 8856 และ 0468 ค่ะ ในสูตรนี้มีรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆ1รางวัลใหญ่ด้วยกันค่ะ นั่นคือ 1943 เลขท้าย 3 ตัว 943 ค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดมาเลเน้นๆสูตรงวดต่องวดในงวดที่ 2 เมษายน 2566 รู้ก่อนออกนะคะ ก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะ2คูณ0เท่ากับ0ค่ะ75คูณ7เท่ากับ525 หลักพันไม่มีใส่เลข0ค่ะ19คูณ43เท่ากับ817 หลักพันไม่มีใส่เลข0เช่นเดียวกันค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น1 0 8 2 5 และ 7 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรจะได้เป็น7บวก0เท่ากับ7 5บวก5เท่ากับ10ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข0ค่ะ2บวก0เท่ากับ2 0บวก0เท่ากับ0ค่ะ ตัวอย่างเลขเด็ดแนวทางเน้นๆในงวดที่2เมษายน 2566 รู้ก่อนออกแนวทางที่ได้จะได้เป็น 0525 0817 1082 8257 7020 7500 และ 1020 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ แอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะ แอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดมาให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย